อยากได้รถปีใหม่ ออปชั่นแน่นระบบความปลอดภัยครบ เดี๋ยววันนี้มอสพาดู กับคันนี้เลย Toyota Yaris 1.2 พรีเมียมรถปี 23 สีขาวมุกหลังคาดำเดิมโรงงานมาทั้งคัน ไฟหน้า LED Projector พร้อม Daytime Running Light ดีไซน์สวยสปอร์ตหรูคิดว่ารถยุโรป ภายในก็ไม่ธรรมดา คันนี้ภายในได้เป็นสี two-tone สีเทาตัดกับสีน้ำตาลเบาะหนังทรงสปอร์ตเดินด้ายตะเข็บสีทองบอกเลยว่าสวยจัด และไม่พอนะ ตัวนี้มาพร้อมกับจอทัชสกรีน 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และก็ Android Auto มาเรียบร้อยใช้งานไม่ยุ่งยากด้วย ไม่พอ Eco Car แต่มีกล้อง 360 องศามาให้ตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานได้โคตรดี และไม่พอนะ ตัวนี้มาพร้อมกับเรือนไมล์เท่ๆสวยๆ แบบนี้พร้อมกับจอแสดงผลตัวรถ TFT 4.2 นิ้วบอกครบทุกอย่างไม่พอควบคุมผ่าน Trip Control ที่พวงมาลัย และไม่พอนะ ตัวนี้ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ก็มาให้ครบไม่ว่าเป็น Toyota Safety Sense ตัวนี้เตือนกันชนด้านหน้าเตือนกันออกจากเลนก็มีมาให้ และอย่าบอกใครนะคันนี้รถปี 23 โฉมหน้าปัจจุบัน warranty ศูนย์ยังเหลือ แล้วคันนี้นะราคาอยู่แค่ 529,000 บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ตลอดสัญญานะผ่อนอยู่แค่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้น ถ้าใครชอบคันนี้นะพิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ